มาดูความจริงที่โลกต้องตกตะลึงกันอีกอย่างหนึ่งนะครับคือวันนี้นะครับเมื่อประมาณ4ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมตื่นขึ้นมาเลยนะครับและผมก็เอามาโพสต์เลยนะครับพอเปิดเน็ตมาปุ๊บผมก็โพสต์เลยนะครับโดยไม่ได้ดูข่าวหรือว่าไม่ได้ดูอินเทอร์เน็ตอย่างอื่นนะครับ ไม่ได้ดูเว็บไซต์อื่นนะครับ ผมโพสต์ว่านะครับ วันเราฝันทุกวันนั่นแหละแต่วันนี้พิเศษมากนะครับปกติผมฝันทุกวันนะครับแต่ผมไม่ได้เอามาโพสต์นะครับแต่วันนี้เป็นพิเศษกว่าปกตินะครับ เราฝันเห็นตัวเองยังหนุ่มมีเด็กอายุ5ขวบวิ่งมาจับเป้าเรากลัวเราเหาะหนีได้นะครับ และฝันว่าเมื่อเปิดเผยข่าวเราจะมีลูกหน้าตาเหมือนเราหนึ่งคน เราเห็นตัวเองอุ้มเด็ก ในฝันว่าเป็นลูกนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับผมฝันว่าตัวเองมีลูกนะครับและกำลังอุ้มเด็กนะครับ ในฝันว่าเป็นลูกอะไรก็ตามที่ทำให้เรากลัวเราสามารถเหาะหนีได้นะครับ มาดูในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ พอผมโพสต์เสร็จฝนก็โปรยลงมานะครับลืมเล่าช็อตเด็ดนะครับเพราะส่วนใหญ่ความฝันของผมที่เป็นจริงส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ ลืมเล่าช็อตเด็ดเพราะเราเหาะไปนั่งในบุษบกนะครับ ซึ่งเป็นสีทองบุษราคำนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับหลังจากโพสต์ไปนะครับฝนก็ตกแรงมากนะครับ ก็มี DC เลยจะมากดไลค์ให้นะครับ ผมเห็นเขาโพสต์ภาพนี้นะครับ ไทย traditional costume นะครับ ผมก็แชร์มานะครับเป็นภาพคล้ายกับภาพพญาครุฑนะครับใส่ชฎานะครับ มีปีกนะครับคล้ายกับกินนอนะครับกินรีนะครับ ผมก็ได้แชร์มานะครับ เดี๋ยวนะครับ ขอประทานอภัยนะครับช้าหน่อย นี่นะครับผมไม่ได้แชร์มานะครับ ได้แชร์ภาพของดีซีจ้ามานะครับ นี่นะครับภาพพญาครุฑ และต่อมานะครับผมก็ได้ดูข่าวนะครับ พบว่านะครับเจ้าชายจอร์จนะครับรัชทายาทลำดับที่3ของอังกฤษเข้าพิธีล้างบาปนะครับผมโพสต์ความฝันก่อนนะครับและผมมารู้ข่าวทีหลังนะครับเรามาดูคลิปกันดีกว่าครับ นี่นะครับ
พระโอรสในเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าหญิงแคทเธอรีนดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์พระชันษา3 เดือนทรงเข้าพิธีศีลล้างบาปตามธรรมเนียมปฏิบัติของราชวงศ์อังกฤษที่วิหารหลวงในพระราชวังเซนต์เจมส์
เจ้าชายวิลเลียมนะครับเป็นคนอุ้มลูกนะครับไม่ใช่เสด็จแม่นะครับ
โดยมีสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2พร้อมด้วยเจ้าชายฟิลิปพระสวามีและสมาชิกราชวงศ์เข้าร่วมพิธี โดยมีอาร์บิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีเป็นผู้ประกอบพิธี ซึ่งหลังเสร็จสิ้นพิธีการเจ้าหญิงแคทเธอรีนทรงอุ้มเจ้าชายจอร์จในอ้อมแขนซึ่งเจ้าชายน้อยทรงมีสุขภาพสมบูรณ์พระพักตร์แจ่มใส
พอเสร็จพิธีนะครับเจ้าหญิงแคทเธอรีนก็อุ้มเจ้าชายจอร์จนะครับ
ขณะที่ประชาชนที่มารอชมพระบารมีของเจ้าชายน้อยหน้าพระราชวัง
ก่อนหน้านี้เจ้าชายวิลเลียมอุ้มเจ้าชายฟิลิปไว้นะครับ
ต่างก็หมดหวังไปตามๆกัน เนื่องจากราชวงศ์มีพระประสงค์ให้จัดพิธีการเป็นการส่วนพระองค์
จะเห็นได้ว่านะครับ เจ้าชายฟิลิปนะครับจะเป็นคนที่อุ้มลูกอยู่นะครับไม่ใช่เจ้าชายฟิลิปครับขอประทานอภัยครับเจ้าชายวิลเลียมนะครับ เป็นคนที่อุ้มลูกนะครับ เจ้าชายวิลเลียมนะครับผมฝันเห็นตัวเองอุ้มลูกตัวเองที่หน้าเหมือนตัวเองนะครับ และ เห็นตัวเองนะครับอุ้มลูกนะครับ อุ้มลูกของตัวเองนะครับ ถ้าหากเปิดเผยข่าวนะครับ